นะครับทางทีมงานจะเป็นผู้ให้บริการสำหรับพี่น้องทุกๆนะครับทางทีมงานไม่ได้มอบให้นะครับเพราะว่าครับวันนี้ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับกราบขอบพระคุณท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างนายกอบจรับความสุขในช่วงมาสังสรรค์กันนะครับในช่วงส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ในครั้งนี้ด้วยนะครับ ผมได้บอกไปแล้วว่าในการจัดงานเอาไว้ ไม่เพียงพอนะครับแต่ว่าเราก็ยังมี
จับใส่แล้วจับใส่ให้
นะครับ
5นะคน หัวหน้าทีมราชสวายคนรักปทุมราชสวาย
ที่ได้ร่วมจัดงาน ชมรมภูมิภาค จะกล่าวนิดหนึ่งว่าทำไมถึง ต้อง ตั้งชมรมคนภูมิภาค ตั้งเดิมถ้าณขณะนั้น โรงงานก็ต้องปิด บริษัทห้างร้านก็ปิดมากมาย ผม ก็ยังดูแลคนที่เป็น โควิดอยู่เหมือนเดิม
ช่วงนี้ปรบมือดังๆต้อนรับนายกอบจ.ปทุมธานีพลตำรวจโทคำรณวิทย์ ธูปกระจ่างขอเสียงปรบมือดังๆเลยครับขอกราบเรียนเชิญท่านนายกครับ
ตอนแรกผมก็ไม่ทราบรายละเอียดเพราะเมื่อคืนก็อยู่ที่นี่จนดึกนะครับ ผมเห็นวันนี้พอมาถึงพี่น้องมากันเยอะผมต้องเรียนข้อมูลนิดนึงก่อนนะครับว่า ปทุมธานีนั้นเนี่ยมันไม่ใช่ปทุมธานีแบบเก่า นะการย้ายเข้ามาในจังหวัดปทุมธานีนั้นเนี่ยในปีที่ผ่านมานะครับปทุมธานีนั้นเป็นจังหวัดที่คนย้ายมาอยู่เนี่ยอันดับหลังๆพี่น้องเชื่อไหมครับว่า เราเป็นอันดับที่4นะที่พี่น้องประชาชนย้ายเข้ามาอยู่มากที่สุดนะครับ ถึงข้ามขอนแก่น และอันนี้เป็นปรากฏการณ์ที่ไม่เคยเกิดขึ้น นะครับเพราะนั้นผมต้องเรียนว่า ปทุมธานีลงคนสี่ภาคปทุมธานีไปซะเลยเพราะทุกคนก็มาเป็นคนปทุมธานีไปหมดนะ ครับอันนี้คือแนวความคิดที่มันต้องเดินหน้าต่อไป นะครับมันต้องเดินหน้าต่อไปที่รวมพี่น้องอสม นะฮะแล้วก็ที่บึงยี่โถ นะก็เรื่องนี้เหมือนกัน เรื่องที่เราจะรณรงค์ เอาวัคซีนมาฉีดเพื่อรณรงค์ทำยังไงให้พี่น้องชาวปทุมธานีนั้นถ้าจัดทุกครั้งขอให้มากันให้เยอะนะครับแล้วผมยินดีที่จะมาร่วมทุกครั้งโอเคนะขอบคุณมากครับ เรื่องสุขภาพที่สุด นะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับก็ขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่มีอยู่จริง และผมเคารพนับถือที่สุดคือศาลเจ้าพ่อหลักเมืองปทุมธานีซึ่งศักดิ์สิทธิ์นะแล้ววันที่ผม ลงสมัครรับเลือกตั้งนายกอบจ.จังหวัดปทุมธานีนะฮะขอพรที่ศาลหลักเมืองปทุมธานีในทันทีที่ผมจุดธูปเทียนนะ ในวันนั้นทันทีเลยนาทีที่ผมจุดธูปเทียนที่ศาลหลักเมืองปทุมธานี นะบุญบารมีของศาลเจ้าพ่อหลักเมืองเนี่ยดลบันดาลประทานพรให้ทุกท่านนะฮะ มีสุขภาพที่สมบูรณ์แข็งแรงผ่านพ้นจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายที่จะเข้ามาเบียดเบียนนะครับแล้วก็ขอให้ประสบความสำเร็จในชีวิตประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานประสบความสำเร็จในทุกสิ่งทุกอย่างที่ทุกท่านสมความปรารถนาที่ท่านตั้งใจไว้โอเคนะครับขอบคุณมากครับ
พันบาทกราบขอบพระคุณท่านนายก
โอเคนะแล้วเดี๋ยวต้องขออนุญาตไปเลยเพราะที่นู่นคอยอยู่
สวัสดีครับสวัสดีพี่น้อง
เกียรติแจ้งแล้วนะคะว่ารางวัลเราจะมอบให้ท่านที่อยู่ในงานเท่านั้นนะคะถ้าท่านใดกลับก่อนก็ถือว่าสละสิทธิ์นะคะ
ประชาชนทุกท่านนะ วันนี้ ผม มาโนชจักรา ซึ่งเป็นหัวหน้า ทีมคนรักปทุมลาดสวายและประธานชมรมคนดีภาค
หมายเลขอะไรคะ 957 มาแล้วนะคะ
ลาดสวาย วันนี้ได้จัดงานชมรมคนดีภาคลาดสวายเพื่อให้พี่น้องได้มาร่วมพบปะ
856อยู่ไหมคะ 856 856 อยู่ไหมคะ
สังสรรค์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันและวันนี้
เหลืออีกกี่คน อีกกี่คน
ก็ต้องขอขอบพระคุณครับ
มา
ยังไม่มารับสองคนถือว่าสละสิทธิ์ไหมครับก็ถือว่า
ท่านนายกอบจ. ปทุมธานี พลตำรวจโทกรุณวิทย์ทุกกระจ่างที่ได้มา
ผ่านเลยนะครับผ่านนะครับกับอีกสองคนครับ
เปิดงานและก็
856 มายังคะ
มา สนับสนุน
856
โครงการซึ่งต่อไปเนี่ย ชมรมคนดีภาคเนี่ย
มาแล้วนะคะ
เราจะ
ต่อไป
จัดตั้งทั้งจังหวัดปทุมธานีโดยที่ท่านพลตำรวจโทคำรณวิทย์ทุกกระจ่าง
957 957อยู่ไหมคะ
จะเป็นประธานของชมรมภาคนะ ก็วันนี้ต้องขอขอบคุณพี่น้องประชาชนทุกท่านพี่น้องชมรมคนดีภาคลาดสวายและพี่น้องใกล้เคียงที่ได้ร่วมเดินทางมาร่วมงานนะขอบพระคุณครับ
957นับหนึ่งนะคะ 957 นับสองค่ะ